Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ของเบนซ์นาทีบาปทุกท่านนะครับผม โปรแกรมฟุตบอลในวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 วันนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเคยนะครับค่ำคืนที่ผ่านมายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกและก็ยูโรป้าเป็นยังไงกันบ้างครับ บวกกันยับยับหรือเปล่าครับผม ส่วนใครที่สนใจนะครับผมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับผมใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทาง TikTok ส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปนะครับใต้คอมเมนต์เบนซ์นาทีบาปปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เข้ามาบวกกันยับยับแน่นอนครับผมกับ 1 คู่เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะครับวันนี้มองไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมระหว่างไฟร์บวร์กเปิดลังพบกับโวล์ฟสบวร์กครับเจ้าบ้านไฟร์บวร์กผลงานและฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านมา ถือว่าพวกเขานั้นดูแผ่วลงไปเยอะพอสมควรเลยครับเพราะ 8 เกมหลังสุดในลีกนะครับเก็บชัยมาได้ 3 เกม และ 4 เกมเก็บชัยมาได้เลย ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างโวล์ฟสบวร์กนะครับผลงานและฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านมา ดูโดดเด่นขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับผม 4 เกมหลังสุดนะครับผมพวกเขาเก็บชัยมาได้ทั้ง 3 เกมเลยนะถ้าเทียบดูจากขุมกำลังนักเตะ และก็ศักยภาพทีมในตอนนี้ค่อนข้างที่จะดูไม่ได้เปรียบกันเท่าไหร่ แต่ถ้ามองดูจากผลงานและฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านมา ถือว่าทีมเยือนอย่างโวล์ฟสบวร์กค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเยอะพอสมควรเลยครับ กับเรทกำแพงที่บังคับให้ไฟร์บวร์กนะครับผมบังคับชนะสถานเดียววันนี้ 1 ตัวทีเด็ดที่เบนซ์นาทีบาปอยากให้พี่ๆสายนักลงทุนครับเลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ ขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างโวล์ฟสบวร์กมาแบ่งแต้มได้สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้เบนซ์นาทีบาปขอให้พี่ๆสมาชิก FC ของเบนซ์นาทีบาปเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Audio Jungle.